สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพลก็พาทุกท่านมาที่โรงแรม K Maison Boutique Lanna เชียงใหม่ค่ะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารตัวนี้นะคะ เชื่อมกับสวนธรรมชาติค่ะ รับวิวธรรมชาติเต็มๆเลยค่ะ แต่ว่าทุกท่านรู้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ห้องอาหารนี้ลงตัวอย่างสุดๆ คำตอบก็คือที่นี่นะคะใช้ไม้ผนัง DWP-W หนึ่งสองศูนย์ WG ในการตกแต่งค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตกแต่งที่ผนังนะคะ ที่นี่ตกแต่งที่บริเวณฝ้าค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าฝ้าเพดานของห้องอาหารที่นี่นะคะ สวยมากๆ ลวดลายนี่เหมือนไม้จริงๆเลยค่ะ คุณสมบัติของสินค้าตัวนี้นะคะ ก็คือทนน้ำไม่ลามไฟค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบามากค่ะ ไม่เป็นภาระกับโครงสร้างเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือคำตอบว่าทำไมโรงแรม K Maison ถึงเลือกใช้ไม้เทียมของวัสดุนิยมค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะ อยากเห็นสินค้าไม้เทียมของวัสดุนิยมสินค้าจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่โชว์รูมได้เลยค่ะ หรือว่าจะสแกนตรงนี้นะคะ เพื่อสอบถามแอดมินถึงสาขาใกล้บ้านของท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุญถาวร โฮมโปร เมกาโฮม หรือว่าร้านค้าใกล้บ้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ